สวัสดีครับ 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 ถ่ายคลิปให้พี่น้องครับ ลงยูทูบกัน จะได้ดังๆ นำกัน นี่
ไปนั่ง ลาวลุกยาก เอาไปให้ลาว ลาวลุกยาก
โอ้ ถ่ายคนป่วยก่อน
สั่นสู้
สั่นสู้
สั่นสู้นั่นแหละแนวนั้น บ่แม่นสั่นถอยลงเด้ สั่นสู้
คือมีแต่ผู้งามเนี่ยล่ะบัดนี้
โอ้ย มึงมาถ่ายกูเด้อ
คุณข่อยงามกว่าหมู่เลยพุ่นน่ะ
งาม คนงาม คนงามเนาะ ยินบ่หลาน แม่มันจะหาผู้บ่าวมาให้คุณมึงแน่
ครับ ซูมมาได้คน ดึงมาดีๆ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่